ส่งเสริมการเกษตรอย่างสร้างสรรค์กับช่วงเกษตรทำกิน
ค่ะคุณผู้ฟังคะช่วงเกษตรทำกินวันนี้น้องโบพาคุณผู้ฟังไปลงพื้นที่ควนหนองคว้าที่อำเภอจุฬาภรณ์จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะก่อนหน้านี้คุณผู้ฟังอาจจะเคยได้ยินกลุ่มเลี้ยงไก่ศรีวิชัยที่ควนหนองคว้านะคะวันนี้น้องโบจะพามาที่นี่แหละค่ะแต่ไม่ได้มาดูไก่ศรีวิชัยนะคะมาดูเขาเรียกว่าต่อเนื่องจากไก่ศรีวิชัยนะคะพอกลุ่มไก่ศรีวิชัยของที่นี่บอกว่ามีความเข้มแข็งมีพลังมีความมั่นคงมากขึ้นตอนนี้กำลังจะขยับขยายให้เป็นนิติบุคคลนะคะด้วยกลุ่มที่มีความเข้มแข็งแข็งแรงแบบนี้ซึ่งเขาได้ต่อยอดคุณผู้ฟังในช่วงที่ราคายางพาราบางช่วงบางตอนเนาะมันก็มีการตกต่ำลงมานะคะคุณผู้ฟังแล้วก็พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราที่ควนหนองคว้า นะคะอำเภอจุฬาภรณ์จังหวัดนครศรีธรรมราชเนี่ย สืบเนื่องต่อเนื่องมาจากกลุ่มเลี้ยงไก่ศรีวิชัยพี่ทองใบหัวเรือใหญ่นะคะมีการรวบรวมกลุ่มสมาชิกกันค่ะแล้วก็จัดตั้งเป็นกลุ่มเพื่อที่จะหาจุดศูนย์กลางคุณผู้ฟังรวบรวมยางเป็นยางก้อนถ้วยขี้ยางบ้านเรานะคุณผู้ฟังยางก้อนนะคะเป็นการรวบรวมยางก้อน เดือนหนึ่งเขาบอกว่ารวบรวมยางก้อนที่เป็นผลผลิตจากพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราในพื้นที่เนี่ย เดือนหนึ่งรวมกัน2ครั้งนะคะก็คือเดือนละ2ครั้งเปิดซื้อนะคะคุณผู้ฟังซึ่งวันนี้น้องโบจะพาคุณผู้ฟังมาติดตามเลยว่าที่มาที่ไปน่ะมันเป็นอย่างไรเพราะว่าจริงๆแล้วก็เริ่มจากการส่งเสริมการเลี้ยงไก่เป็นชุมชนอนุรักษ์ไก่ศรีวิชัยนี่แหละ 3-4 ปีเลยนะคุณผู้ฟังนะคะจนกระทั่งกลุ่มเนี้ยเข้มแข็งพร้อมที่จะเป็นนิติบุคคลพี่ทองใบเขาก็เลยบอกว่าหากิจกรรมเพิ่มดีกว่านะคะมันจะได้เป็นการสร้างเขาเรียกว่าสร้างเม็ดเงินให้เพิ่มขึ้นนะใช้กลยุทธ์นะคุณผู้ฟังนะคะก็คือทีนี้พอราคายางพารามันมีการขึ้นลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเวลาราคาดีก็ไม่เป็นไรใช่ไหมแต่พอเวลาแบบราคามันตกต่ำลงอย่างเงี้ยก็มีการความคิดมันผุดขึ้นมาว่าควรที่จะมีวิธีการ ทำยังไงดีให้ขายยางได้ตรงกับ เขาเรียกว่าขายโดยตรงให้กับตลาดเลยไม่ต้องผ่านพ่อค้าคนกลางนะคะทีนี้ก็มีการรวมกลุ่มสมาชิกสร้างกลุ่มสมาชิกขึ้นมานะคะเป็นการรับซื้อยางก้อนถ้วยในราคาที่สูงกว่าท้องตลาดนะคะอาจจะอยู่ที่2บาท3บาทตรงนี้นะคะก็มีการสนับสนุนเข้ามาจากทางด้านกยท.ร่อนพิบูลก็ดีสหกรณ์นครศรีธรรมราชก็ดีนะคะตอนนี้สมาชิกในกลุ่มพี่ทองใบบอกว่าประมาณ45คนแล้วนะคะขายเรื่อยๆค่ะ ขายเรื่อยๆจนกระทั่งคนที่ไม่ใช่สมาชิกในกลุ่มตอนนี้ก็ให้ความสนใจเพื่อที่จะอยากจะเข้ามาขายนะคะเพราะว่าราคาก็ดีกว่าอย่างเงี้ยคุณผู้ฟังก็น่าสนใจมากๆเดี๋ยวไปติดตามกันนะคะว่าที่มาที่ไปของกิจกรรมนี้เป็นอย่างไรและประโยชน์ที่จะได้รับนะคะพี่น้องเกษตรกร ที่ได้รับโดยตรงก็คือพี่น้องชาวสวนยางพารานี่แหละค่ะเขาจะได้รับประโยชน์อย่างไรบ้างวันนี้จะได้ติดตามกันค่ะ
จากที่เราส่งเสริมการเลี้ยงไก่ศรีวิชัยเป็นวิสาหกิจชุมชนอนุรักษ์ไก่ศรีวิชัย เราก็ดำเนินกิจการมาได้ 4 ปีจนเกิดความเข้มแข็ง พร้อมที่จะเป็นนิติบุคคลก็เลยหากิจกรรมเพิ่มนะครับ เนื่องจากภาวะการตลาดของราคายางก้อนถ้วยในทุกวันนี้ ก็เป็นราคาที่รู้สึกว่าจะตกต่ำมากนะครับ ถูกพ่อค้าคนกลาง ได้เอากำไรไป ครั้งนี้เราก็เลยจัดกิจกรรมว่าเราขายตรงกับตลาดเลย โดยกลุ่ม เป็นมีหน้าที่เป็นการรวบรวมนะครับ รวบรวมจากสมาชิกทั้งหมด ซึ่งตอนนี้ราคาท้องตลาดเราเนี่ยในพื้นที่ เราก็ราคาพอประมาณหนึ่งแต่ถ้าขายกับกลุ่มนี้จะมีกำไรเพิ่มขึ้นมาอีกกิโลละ2 บาทถึง 3 บาทนะครับในปัจจุบัน ก็ได้รับการสนับสนุนจากการยางแห่งประเทศไทยสาขาร่อนพิบูลนะครับ แล้วการรวบรวมกลุ่มที่จะเป็นนิติบุคคล เราก็ได้รับการสนับสนุนจากสหกรณ์จังหวัดนครศรีธรรมราชโดยเฉพาะ เขต 3นะครับที่ลงเจ้าของพื้นที่ที่มาช่วยเรา ปัจจุบันนี้สมาชิกของเราก็มีอยู่ 45 คน ซึ่งเราก็ขยายไปเรื่อยๆ คนที่ไม่ใช่สมาชิกซึ่งอยู่ในตำบลเนี่ย เห็นว่าสมาชิกเราขายได้ราคาก็อยากจะมาร่วมด้วย เราก็ยินดีแล้วก็รับ ที่จะช่วยเหลือนะครับ ในการต่อไปเขาก็จะสมัครเป็นสมาชิกของเราเอง เพราะเนื่องจากว่าการรวมกลุ่มเนี่ยมันจะได้ประโยชน์ ทั้งตัวเกษตรกร ทั้งกลุ่มนะครับ แล้วก็ทั้งสังคมให้ดีขึ้น ตอนนี้เรากำลังเริ่มโครงการของแผนงานของกลุ่มเรานะครับ ให้เป็นโครงการพัฒนาชีวิตเพื่อนมนุษย์ ซึ่งเป็นโครงการที่จะพัฒนาคุณภาพชีวิตคนในตำบลคนหนองคว้าเนี่ย ให้มีคุณภาพชีวิตขึ้นในด้านต่างๆ เริ่มต้นเลยก็คือเรื่องปากเรื่องท้องเรื่องรายได้นะครับ เราก็เลยจัดกิจกรรมนี้ขึ้นมาเป็นการรวบรวมยางก้อนถ้วย ซึ่งครั้งหนึ่ง เราก็จะรวบรวมกันได้ก็อยู่ประมาณ 5 ตันในปัจจุบันนี้ แต่เป้าหมายข้างหน้าเราก็มีเป้าหมายไว้ว่าอย่างน้อยๆต้องได้ 20 ตัน เดือนหนึ่งเราจะรวบรวม 2 ครั้งนะครับ ซึ่งการที่จะเอายางก้อนถ้วยมาขายกับกลุ่มเนี่ยสมาชิกจะต้องตัดอย่างน้อย 6 มีดขึ้นไป 6 เช้าในการตัดนะครับ รวบรวมกันแล้ว แต่ทางกลุ่มเราเนี่ยจะนัด 2 ครั้งก็คือกลางเดือนกับปลายเดือน นั่นหมายความว่ายางกลุ่มเราเนี่ยก็มีคุณภาพพอสมควร ในการข้างหน้าถ้าว่ามันมากขึ้นกว่านี้จะเกิดการประมูลนะครับ จะเกิดการประมูลแข่งขันราคากันในพื้นที่ ประโยชน์ก็เป็นของเกษตรกรเป็นของสมาชิกโดยตรง ซึ่งทางกลุ่มเราก็จะมี ค่าส่วนต่างกิโลกรัมละ 50 สตางค์นะครับ เอาไว้บริหารสำหรับ คณะกรรมการที่มาช่วยยกมาช่วยทำบัญชี ค่าน้ำค่ากาแฟค่าข้าวนะครับ เหลือจากนั้นเลยก็คือเป็นผลกำไรของกลุ่ม ซึ่งกลุ่มก็จะพัฒนาให้สืบเนื่องต่อไป จะให้เกิดความยั่งยืนขึ้นมาจากการพัฒนาต่อไปเรื่อยๆนะครับ วันข้างหน้าถ้าเรารวมตัวกันได้ยางก้อนถ้วยในตำบลคนหนองคว้ามากกว่านี้ ทางกลุ่มทางของเราเนี่ยก็อาจจะพัฒนา เป็นโรงงานสำหรับการที่แปรรูปยางก้อนถ้วยให้มันได้ราคาและคุณภาพสูงนะครับขึ้นไปในวันข้างหน้าแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วก็ขึ้นอยู่กับสมาชิกและคณะกรรมการนะครับในการบริหารงาน เพราะเนื่องจากว่า ทำงานกับคนและทำงานกับเงินมันก็เป็นเรื่องยากเป็นธรรมดา แต่คณะกรรมการของเราก็คาดว่าไม่มีใครถอยครับไม่มีใครสู้เพราะเนื่องจากว่าเราจะต้องสู้กับราคาตลาดให้ได้ ดีกว่าที่เราไปเรียกร้องกลางถนนครับ เรามารวมตัวกันอยู่ในตำบลของเราเองในพื้นที่ของเราเองแล้วก็สร้างมูลค่า สินค้าทางเกษตรของเราให้มีมูลค่าด้วยตัวเองนะครับ ถ้าเรารู้ว่าขายยางก้อนถ้วยได้ราคาแค่กิโลละ เท่านี้มากกว่าท้องตลาดไป2 บาท วันข้างหน้าเราก็รวบรวมแปรรูปให้มันได้ราคากิโลละ5 บาท7 บาทนะครับให้มันยิ่งยิ่งขึ้นไปกว่านี้ครับส่วนประโยชน์ที่ชาวพี่น้องสวนยางพาราหรือสมาชิกชาวเกษตรกรของเราที่จะได้รับนะครับ ขั้นต้นเลยก็คือว่าการเป็นสมาชิกกลุ่มพอเป็นสมาชิกกลุ่มทุกคนจะมีการสมัครแล้วก็มีการลงหุ้น เพราะฉะนั้นเงินหุ้นเนี่ยเราก็สามารถทำเป็นกองทุนที่จะช่วยเหลือ ถ้าพี่น้องเกษตรกรตัดยางคิดว่าครึ่งเดือนขายทีหนึ่งแล้วถ้าเกิดว่าอาทิตย์หน้า ลูกจะไปโรงเรียนลูกจะต้องซื้อรองเท้ารองเท้าขาด ไม่มีเงินก็สามารถกู้ฉุกเฉินกับกลุ่มได้ก็กู้จากเงินที่พี่น้องรวมกันมาเนี่ยครับลงหุ้นกันมาอันที่สองก็คือพอเรามีการรวบรวมมากขึ้นก็จะได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานต่างๆนะครับซึ่งเกิดความเข้มแข็งจากเราเองแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องให้เกิดจากตัวจากใจของตัวเองก่อนอย่าเพิ่งไปหวังว่าจะได้อะไรทำจากตัวจากใจของตัวเองขึ้นมาก่อนสร้างแรงบันดาลใจให้ตัวเองว่าวันนี้เราต้องสู้กับตลาดโลกแล้วเราไม่ใช่ไปสู้กันบนท้องถนนถ้าสู้บนท้องถนนสู้ไม่ได้ครับแต่ถ้าเรารวบรวมตัวกันอยู่ในกลุ่มในตำบลของตัวเอง แล้วก็สามารถทำแผนพัฒนาแผนขึ้นมาในกลุ่มประชุมใหญ่สมาชิก มีความต้องการยังไงมีความจะพัฒนาไป แบบไหนเราก็ทำแผนไว้บางคนว่าทำไมกลุ่มนี้ทำแผนไปถึง3 ล้าน 5 ล้านมีเอาตังค์มาจากไหนมันคือแผนที่เราจะไปหาครับไปสู่เป้าหมายไม่ใช่ว่าเราจะต้องไปหาเงินมาแต่ถ้าเรามีแผนแล้วเรามีเป้าหมายแล้วแล้วเราร่วมกันไปสู่เป้าหมายวันข้างหน้าสังคมเราก็จะดีขึ้นคือฉกชิงวิ่งราวลักขโมยมันก็จะหายไปนะครับเพราะเนื่องจากว่าเราสร้างสังคมเราให้ดี การรวบรวมกันเนี่ยไม่ใช่ได้แต่เงินเราจะได้ความสามัคคีได้มองเห็นหน้ากัน ได้มีอะไรไปมาหาสู่กันเหมือนดังคำที่ว่าปลาตัวเดียวกินไม่หมดวันนี้เราได้ปลาตัวหนึ่งเราแกงหม้อหนึ่งเราตักไปให้ได้3 บ้าน 4 บ้าน พอพรุ่งนี้ เขาได้ปลาเขาก็ตักมาให้เรา อันนี้มันเป็นนิยามที่เราจะต้องปลูกฝังให้กับพี่น้องสมาชิกของเราเกษตรกรของเราเนี่ยว่าหันกลับมา ใช้ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ย เราจะสู้โลกไม่ได้นะครับคือหนึ่งเราสร้างอาหารให้ชุมชนพัฒนาคนพัฒนาองค์กรอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมดีพร้อมวัฒนธรรมน้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนี่คือวิสัยทัศน์ของกลุ่มเราครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องขอขอบคุณนะครับทางสวท.ทุ่งสง ทางผอ.สุวิทย์วิทยาคม ซึ่งมาทำสื่อเผยแพร่ให้เราในวันนี้ เพราะเนื่องจากว่าถ้ามีสื่อสนับสนุนอีกแรงหนึ่งจะทำให้ชาวบ้านหรือเกษตรกรที่อยู่ในตำบลในพื้นที่อื่นจะได้ลุกขึ้นมา เพื่อช่วยตัวเอง นะครับจะได้เอามือเอาแขนเอาเท้าของตัวเองกลับคืนมาไม่ต้องนั่งรอรับทำตั้งแต่วันนี้ครับ ทำตอนไหนที่ดีที่สุดก็บอกแล้วทำตั้งแต่วันนี้มันจะดีที่สุดครับขอบคุณมากครับ
ค่ะคุณผู้ฟังคะอย่างที่พี่ทองใบบอกไปนะคะผู้ที่เข้ามาร่วมมือสนับสนุนนะคะก็มีไม่ว่าจะเป็นกยท.ร่อนพิบูลนะคะสหกรณ์นครศรีธรรมราชก็ดีก็ถือได้ว่าเข้ามาช่วยเหลือนะคะเป็นช่องทางให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางเนี่ยจะได้มีการขายยางก้อนถ้วยแล้วก็ได้ราคาที่ดีขึ้นกว่าเดิมเป็นการขายตรงไปให้พ่อค้าให้ตลาดเลยไม่ต้องผ่านพ่อค้าคนกลางนะคะซึ่งกยท.ร่อนพิบูลเนี่ยค่ะเขาก็ดูแลดีนะคะดูแลใกล้ชิดให้ความรู้แนะนำแนวทางอะไรต่างๆนะคะกยท.ร่อนพิบูลเนี่ยจริงๆรับผิดชอบ อำเภอร่อนพิบูลนะคะอำเภอจุฬาภรณ์อำเภอชะอวดนะคะซึ่งก็มีบทบาทอย่างที่หลายๆท่านก็ทราบดีอยู่แล้วนะคะดูแลเรื่องของการปลูกแทนให้องค์ความรู้นะคะแล้วก็อาจจะเป็นในเรื่องของการพัฒนาคุณภาพชีวิตของพี่น้องเกษตรกรนะคะพัฒนาคุณภาพผลผลิตนะคะกิจกรรมที่เกิดขึ้นในครั้งนี้นะคะก็เพื่อต้องการจะยกระดับคุณภาพผลผลิตยางพารานะคะแล้วก็ผลพลอยได้ที่เกิดขึ้นนะคะก็คือพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราเขาก็มีรายได้ที่มากขึ้นนะคะเพราะว่าซื้อขายกันในราคาที่ดีขึ้นนั่นเองโดยเกษตรกรชาวสวนยางปัจจุบันนี้นะคะก็ถือได้ว่าการทำสวนยางพาราเนี่ยค่ะกยท.เขาบอกต้องเปลี่ยนแปลงแล้วนะคะเราจะก้าวเข้าสู่การทำสวนยางอย่างยั่งยืนทั้งมิติของสังคมเศรษฐกิจนะคะแล้วก็สิ่งแวดล้อมจะต้องไปด้วยกันได้
กยทนะครับการยางแห่งประเทศไทยเนี่ยสาขาร่อนพิบูลนะครับเราก็รับผิดชอบ อำเภอร่อนพิบูลนะครับอำเภอจุฬาภรณ์แล้วก็อำเภอชะอวด ครับทีนี้กิจกรรมรวบรวมยางเนี่ยเป็นหนึ่งกิจกรรมของที่กยทนะครับเป็นบทบาทของกยทเนี่ย เรานอกเหนือจากเรื่องของการปลูกแทนแล้วเนี่ยเราก็มีการส่งเสริมสนับสนุนในเรื่องของการพัฒนาคุณภาพผลผลิตด้วย ประเด็นของการรวบรวมยางเนี่ยเป็นเรื่องของการรวบรวมผลผลิต ซึ่งกยทเองก็มีบทบาทหน้าที่ภารกิจตรงนั้นด้วยนะครับ อันหนึ่งที่เรามีการรวบรวมยางเนี่ยต้องการยกระดับคุณภาพผลผลิต นะครับให้ตรงไปตามความต้องการของตลาดนะและทีนี้สิ่งที่เกษตรกรจะได้ก็คือเรื่องของราคาผลผลิตที่ดีขึ้นนะครับแล้วก็ผลพลอยได้อันนึงก็คือเรื่องของการรวมกลุ่มเนี่ยจะทำให้เกษตรกรนะก็มีความเข้มแข็งรวมกันซื้อรวมกันขายนะครับ แล้วก็จะได้พัฒนาต่อยอดไปเรื่องของการจดทะเบียนเป็นนิติบุคคล ซึ่งการยางเองเนี่ยนะครับเราต้องบอกว่าวันนี้ว่าพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางเนี่ยที่เป็นสมาชิกเราเนี่ยมีหลายหลายคนนะครับที่ว่ายังไม่สามารถเข้าถึงเรื่องของการสนับสนุนจากกยทได้ ถ้าไม่รวมกลุ่มจัดตั้งกลุ่มขึ้นมาเนี่ยทางกลุ่มไก่ศรีวิชัยเนี่ยเดิมเนี่ยเขาทำกลุ่มยางอยู่เนี่ยเขาก็มีการ ประชุมกันนะครับแล้วก็ได้เชิญทางกยทเนี่ยเข้ามาร่วม ซึ่งเราก็เห็นว่าแนวทางนี้เป็นแนวทางที่กยท.ส่งเสริมสนับสนุนอยู่แล้วเหมือนกันนะครับเราก็เลยมาร่วมให้ความแนะนำนะครับให้คำแนะนำเรื่องของการรวบรวมกลุ่มยางคุณภาพผลผลิตเราก็ดึงสำนักตลาดกลางยางพาราซึ่งอยู่ในความดูแลของกยท.เนี่ยมาช่วยดูแลเรื่องของคุณภาพผลผลิตด้วยนะครับให้คุณภาพยางสม่ำเสมอนะครับ แล้วระยะยาวเนี่ยกลุ่มไก่ศรีวิชัยเนี่ย เมื่อพัฒนาต่อยอดไปแล้วเนี่ยก็สามารถจะไปจดทะเบียนเป็นนิติบุคคลซึ่งเราทำงานร่วมกับทางส่งเสริมสหกรณ์นะครับ เมื่อพัฒนาเป็นนิติบุคคลแล้วเนี่ยเขาก็สามารถที่จะเข้าถึงการช่วยเหลือของกยท.ได้มากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเงินสนับสนุนเงินอุดหนุนต่างๆเขาก็สามารถที่จะเอามาพัฒนากลุ่มนะครับแล้วก็เกิดประโยชน์สูงสุดกับพี่น้องเกษตรกรนะครับอีกประเด็นหนึ่งวันนี้นะครับที่อยากจะฝากไว้ก็คือเรื่องของ การทำสวนยางณวันนี้ครับ เกษตรกรชาวสวนยางวันนี้นอกเหนือจากเรื่องของการรวมกลุ่มยางรวมกลุ่มยางเนี่ยเราได้ในเรื่องของสมาชิกเป็นกลุ่มเป็นก้อนใช่ไหมครับทีนี้พอ เป็นกลุ่มเป็นก้อนเนี่ยกยท.มีนโยบายอะไรดีๆเนี่ยก็สามารถที่จะมาให้ทางกลุ่มได้ในลักษณะของกลุ่มนะครับการทำสวนยางวันนี้เราจะทำเหมือนรูปแบบเดิมมันทำไม่ได้แล้ว วันนี้นะครับเรื่องของสวนยางเนี่ยเขาเดินทางไปสู่เรื่องของสวนยางยั่งยืน ซึ่งสวนยางยั่งยืนเนี่ยจะตอบโจทย์ในเรื่องของมิติในเรื่องของสังคมเศรษฐกิจสังคมแล้วก็สิ่งแวดล้อมซึ่งกยท.ก็พยายามขับเคลื่อนผลักดันอยู่นะครับโดยผ่านกลุ่มนี้แหละกลุ่มที่เริ่มจัดตั้งกลุ่มยางนี่แหละนะครับแล้วก็เริ่มทำขึ้นมา ก็ในระยะยาวผมคิดว่า กลุ่มนี้ถ้าเกิดว่าเขามีความเข้มแข็งแล้วก็ร่วมกับทางกยท.ร่วมกับทางส่งเสริมสหกรณ์แล้วก็หน่วยงานอื่นที่เกี่ยวข้องเนี่ยคงจะร่วมกันผลักดันให้เกิดกิจกรรมขึ้นมาแล้วก็เกิดการพัฒนาต่อยอดไปจนถึงเป้าหมายตามที่เขาตั้งไว้ได้ครับผมวันนี้เองผมในฐานะผู้อำนวยการการยางรอบพิบูลนะครับผมก็วางเป้าหมายไว้แล้วว่า เรื่องของการรวบรวมยางเนี่ยอย่างน้อยๆต้องมี1ตำบล1จุดรวบรวมนะครับ เมื่อมีทุกตำบลมีจุดรวบรวมเนี่ยแสดงว่าแต่ละกลุ่มยางเนี่ยก็จะมีการรวบรวมเหมือนกับกลุ่มของศรีวิชัยนี่นะครับเมื่อมีกลุ่มมากขึ้นเนี่ยเราจะตั้งเป็นเครือข่ายกลุ่มยางก้นถ้วย วันนี้กยท.เองนะครับมีนโยบายในเรื่องของโครงการชะลอยาง แต่ทางกลุ่มเองยังไม่มีความพร้อมเนื่องจากว่าเรายังไม่มีสถานที่เก็บยาง โครงการชะลอยางคืออะไร โครงการชะลอยางเป็นเครื่องมือหนึ่งของกยท.ที่ทำขึ้นมาเพื่อให้พี่น้องเกษตรกรเนี่ยได้ชะลอการขายยางในช่วงที่ยางมันราคาตกต่ำนะครับโดยกยท.เนี่ยจะมาสนับสนุนในเรื่องของเงินให้กับพี่น้องเกษตรกรก่อน พี่น้องเกษตรกรรวบรวมยางมาเสร็จเนี่ยไม่อยากจะขายเนื่องจากว่าราคาต่ำกยท.ก็บอกว่างั้นอย่างนี้กันคุณเก็บไว้ก่อน ในห้องเก็บในโกดังเก็บใช่ไหมครับโดยที่กยท.จะจ่ายเงินให้ไปก่อน 80% คุณขายเมื่อไหร่ค่อยเอาอีก 20% มาจ่ายคืนขึ้นมานะครับก็เป็นนโยบายหนึ่งของกยท.ที่ต้องเริ่มจากกลุ่มรวบรวมยางเนี่ยครับซึ่งโครงการนี้น่าจะขับเคลื่อนเต็มที่ก็คงน่าจะเป็นปีก็ประมาณหน้าเพราะว่าตอนนี้เรามีเป้าหมายแล้วว่าเราทำกับกลุ่มนางหลงตอนนี้คือเราให้ทางกลุ่มนางหลงเนี่ยไปปรับปรุงโรงรวมยางเดิมที่มีอยู่ให้เป็นลานเก็บยางที่ได้มาตรฐานนะครับแล้วก็กลุ่มเกษตรกรต่างๆสามารถเข้าไปใช้บริการได้ซึ่งตรงนั้นเขาสามารถจะเข้าโครงการชะลอการขายยางได้เป็นหนึ่งอันที่เป็นเครื่องมือหนึ่งที่ว่าสามารถจะทำให้ราคายางก็ดับราคายางได้ครับนี่เป็นเป้าหมายที่เราวางไว้ครับครับ
<laughs> ค่ะคุณผู้ฟังคะก็ถือว่าน่าสนใจนะคะหลายคนหลายท่านก็อาจจะไปปิ๊งไอเดียว่าพื้นที่เราก็น่าจะมีเรื่องราวแบบนี้เกิดขึ้นเพื่อที่จะแก้ไขปัญหาเรื่องราวของยางพาราราคามันตกต่ำในบางช่วงบางตอนไปนะคะก็ถือว่าอาจจะได้เอามาช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรนะคะให้เขาได้สามารถขายยางได้โดยตรงไม่ผ่านพ่อค้าคนกลางมันจะได้ราคาที่สูงขึ้นกว่าปกติอาจจะไม่มากไม่มายก็จริงแต่คุณผู้ฟังคะเงินทุกบาทก็ถือว่าเป็นความหวังของพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราจริงๆนะคะ ที่นี่ไม่ใช่ที่แรกที่ดำเนินกิจกรรมนี้มานะคะคุณผู้ฟังจริงๆแล้วจุดเริ่มต้น ถ้ามองไปถึงบทบาทของกยท.ร่อนพิบูลเนี่ยนะคะจากข้อมูลก็คือพื้นที่ชะอวดเนี่ยเริ่มต้นก่อนนะคะพี่น้องเกษตรกรที่ชะอวด 2-3 กลุ่มเนี่ยเขาก็รวมกลุ่มกันนะคะทำมา 4-5 ปีแล้วนะคะที่ตำบล นางหลงอย่างเงี้ยท่าเสม็ดเนี่ยนะคะควนหนองหงที่อำเภอชะอวดเขาก็ทำกันมาก็มีการดำเนินการช่วงแรกๆก็อาจจะเจอเรื่องอุปสรรค ต่างๆนะคะกว่าจะถึงทุกวันนี้ได้ก็ถือว่าเข้มแข็งพอสมควรทีนี้อำเภอจุฬาภรณ์ กลุ่มอนุรักษ์ไก่ศรีวิชัยกลุ่มนี้ค่ะมีความเข้มแข็งมีความสามารถที่จะดำเนินการได้ทีนี้กยท.ก็เลยเข้ามายื่นมือนะคะให้ความช่วยเหลือพาไปดูพื้นที่พาไปดู ต้นแบบแนวทางที่ชะอวดแล้วก็สนับสนุนให้ดำเนินกิจกรรมนี้นั่นเองค่ะ
ในเขตของอำเภอร่อนพิบูลจุฬาภรณ์ชะอวดนะครับ เราก็มีจุดเริ่มต้นนะครับที่เริ่มมาจากอำเภอชะอวด ก็มีเกษตรกรอยู่ 2-3 กลุ่มนะครับที่เขา มีการรวมยางก้นถ้วยก็ ทำมาประมาณ 4-5 ปีแล้วนะครับซึ่งจะมีกลุ่ม <coughs> หลักที่มีอยู่ก็คือกลุ่มตำบลนางหลงนะครับตำบลท่าเสม็ดตำบลควนหนองหงของอำเภอชะอวดนะครับซึ่ง3กลุ่มเนี้ย ถือว่าเป็น ต้นแบบและก็ ในการดำเนินการเนี่ย ช่วงแรกๆเขาก็มีการ เขาเรียกว่าเป็นมีอุปสรรคอย่างโน้นอย่างนี้ล้มลุกคลุกคลานกว่าจะถึงในตอนนี้นะครับก็ถือว่าเป็นกลุ่มที่ มีความเข้มแข็งพอสมควรนะครับ หลังจากนี้ก็เราจะมีการขยายนะครับซึ่ง ในเขตของอำเภอจุฬาภรณ์เนี่ย จุดตรงนี้เขาเรียกว่ากลุ่มอนุรักษ์ไก่ศรีวิชัยนะครับถือว่าเป็น เขาก็เล็งเห็นว่า ในการ รวมยางก้นถ้วยเนี่ย สมาชิกเขาก็ขาย ได้ราคาที่ ตามตลาดทั่วไปนะครับถือว่ามันยังค่อนข้างจะต่ำ ก็เลยเอาแนวคิดเนี้ย คุยกับทางสหกรณ์นะครับทางสหกรณ์ก็ ชักชวนผมเข้ามา ดูแลช่วยเหลือนะครับแล้วก็ได้พาไปดูกลุ่มที่เขาดำเนินการแล้วนะครับ ถือเป็นต้นแบบนะครับ แล้วก็ จุดนี้ก็เริ่มดำเนินการมาประมาณ 3-4 ครั้งนะครับในการรวบรวมก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับจากตันกว่าๆหลังสุดก็ 5 ตันกว่านะครับ ซึ่งเป้าหมายก็ ถ้าได้ 20 หรือ 30 ตันเนี่ย ก็จะมีการประมูลในตอนนี้เรายังไม่ประมูลทีนะครับแต่ว่าพยายามหาพ่อค้าที่ จะมาซื้อเพื่อจะขยายให้สมาชิกเพิ่มขึ้นนะครับให้มีปริมาณที่เพิ่มขึ้น
อีกหนึ่งภาคส่วนที่เกี่ยวข้องในเรื่องนี้นั่นก็คือสหกรณ์จังหวัดค่ะ นะคะคุณผู้ฟังสหกรณ์จังหวัดเนี่ยเขาก็ลงมาดูแลนะคะโซนนี้ก็จะเป็นร่อนพิบูลจุฬาภรณ์ชะอวดบางขันต่างๆเนี่ยนะคะจากบทบาทหน้าที่สหกรณ์เองเขาก็จะเข้ามาดูแลกลุ่มให้เข้มแข็งให้ความรู้มอบอุดมการณ์นะคะ กำกับดูแลให้เป็นไปตามระเบียบนะคะของทางสหกรณ์จังหวัดแล้วก็ช่วยกันแก้ปัญหาความเดือดร้อนของสมาชิกด้วย
หน้าที่ของสำนักงานสหกรณ์จังหวัดนะครับ1นะครับให้ความรู้เรื่องอุดมการณ์หลักการวิธีการสหกรณ์2กำกับดูแลให้ดำเนินงานเป็น ไปตามระเบียบข้อบังคับและกฎหมายนะครับ แล้วก็รวมกลุ่มให้ รวมกลุ่มกันแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องสมาชิกในเรื่องเงินทุน ผลผลิตนะครับ รวมกันขายได้ราคาสูงรวมกันซื้อได้ราคาถูกนะครับ มีการรวมหุ้นระดมหุ้นเงินฝากนะครับมีธุรกิจครบวงจรนะครับแล้วก็กำไรมาก็มีปันผลเฉลี่ยคืนนะครับประโยชน์ที่เกิดขึ้นนะครับการรวมกลุ่มนะครับก็ได้แก้ปัญหาของพี่น้องสมาชิกไม่ว่าดอกเบี้ยได้เงินทุนธุรกิจสินเชื่อการรวมการผลิตนะครับ แล้วก็ในการผลิต เลี้ยงไก่ในสวนยางเพิ่มรายได้เสริมนะครับ การผลิตยางนะครับก็ได้คุณภาพนะครับ ขายได้ราคาสูงการรวมกันซื้อปุ๋ยนะครับซึ่งเราบูรณาการในหน่วยงานของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับโดยถ้าเรื่องยางนี่ ในเรื่องการยางก็มาช่วยแต่เรื่องไก่ก็ทางปศุสัตว์ก็ได้มาช่วยนะครับถ้าพื้นที่ไหนนะครับถ้าต้องการทำกิจกรรมรวมกลุ่มนะครับไม่ว่ารวมกัน ขายยางรวมกันรวมขายสินค้าที่ต่างๆนะครับก็สามารถติดต่อได้ที่สำนักงานสหกรณ์จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ ตำบลท่าเรือนะครับอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ 075324470 ครับ
เห็นไหมคะคุณผู้ฟังเนี่ยความสมัครสมานสามัคคีในชุมชนมันเกิดขึ้นนะคะพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราจริงๆแล้วเรื่องราคาตกราคาสูงอะไรอย่างเงี้ยเกิดขึ้นมาตลอดอยู่แล้วนะคะอยู่ที่ว่ามันจะมีวิธีการแก้ไขปัญหาหรือว่าหลีกเลี่ยงนะคะหลีกเลี่ยงราคาที่มันตกต่ำลงอย่างไรนะคะทีนี้การรวบรวมยางแบบนี้ค่ะอนาคตต่อไปข้างหน้าเนี่ยพี่ทองใบก็บอกว่าจริงๆแล้วอยากจะให้รวบรวมได้ครั้งละให้มันถึง20ตันไปเลยนะคะตอนนี้แววว่า5ตันใช่ไหมคะรอบหนึ่ง5ตันจากทางพื้นที่แต่ว่าในอนาคตข้างหน้าค่ะเมื่อกลุ่มเข้มแข็งมีสมาชิกมากขึ้นเนี่ย เป้าหมายที่วางเอาไว้ก็คือ20ตันต่อรอบต่อเที่ยวนะคะที่จะนำออกสู่ตลาดนั่นเองคุณผู้ฟังนะคะนี่คือความเข้มแข็งและก็เป็นการผนึกกำลังระหว่างพี่น้องเกษตรกรสมาชิกในกลุ่มนะคะก็คือชุมชนนั่นแหละพื้นที่นั่นแหละกับหน่วยงานราชการไม่ว่าจะเป็นกยท.การยางแห่งประเทศไทยนะคะที่ เข้ามาช่วยเหลือดูแล แล้วก็สหกรณ์จังหวัดนครศรีธรรมราชด้วย ถือว่าเป็นอีกหนึ่งพื้นที่ที่น่าสนใจนะคะ คุณผู้ฟังยางก้อนถ้วยเนี่ยที่คุณผู้ฟังเห็นอยู่เนี่ยกลิ่นเขาเนี่ยไม่ใช่เล่นๆนะคะ หลายคนบอกว่ากลิ่น แรง มีกลิ่น บางคนบอกโอ้โหทำไมกลิ่นแรงขนาดนี้ คุณผู้ฟังน้องโบจะกระซิบบอกว่านี่คือกลิ่นหอมของเงินนะคะ น้องโบลงพื้นที่ไปเจอพี่ๆน้องๆชาวเกษตรกรชาวสวนยางพาราเขาก็บอกว่าระวังมันจะเหม็นนะหนูอะไรอย่างนี้ น้องโบบอกไปเลยค่ะ ไม่เป็นไรค่ะพี่ นี่คือกลิ่นของเงิน <laughs> นี่คือทั้งหมดของช่วงเกษตรทำกินวันนี้นะคะ คุณผู้ฟังถือว่าเป็นต้นแบบแนวทางแล้วก็เป็นการโชว์ skill การเอาตัวรอดนะคะ จากราคาผลผลิตตกต่ำในบางช่วงบางตอนของพี่น้องชาวควนหนองคว้าอำเภอจุฬาภรณ์จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ
ส่งเสริมการเกษตรอย่างสร้างสรรค์กับช่วงเกษตรทำกิน